วัสดีครับ วันนี้เราก็จะมี อธิบายนะครับ เกี่ยวเรื่องของกฎหมายแรงงานนะครับ กฎหมายแรงงานที่จะอธิบายในวันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวเรื่องของสัญญาจ้างแรงงานนะครับ การบอกเลิกสัญญาจ้างและกฎหมายคุ้มครองแรงงานต่างๆนะครับ กฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็จะมีตามนี้นะครับ สัญญาจ้างแรงงานนะครับ ก็คือสัญญานะครับที่เป็น ข้อตกลงระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างนะครับ โดยที่จะต้องมีเจตนานะครับ ทั้งสองฝั่งว่าจะทำงานให้แล้วก็ ต้องการที่จะจ้างเราทำงานนะครับ การทำงานนะครับก็สามารถนะครับแลกเปลี่ยนด้วยเงินสิ่งของส่วนเราก็จะเป็นการใช้กำลังนะครับ กายแล้วก็กำลังสมองนะครับ นายจ้างจะมีอำนาจในการควบคุมนะครับ ก็สามารถ สั่งงานเราได้ใน งานที่จ้างเราทำนะครับ สัญญาจ้างแรงงานนั้นก็ สามารถทำเป็นลายลักษณ์อักษรหรือจะเป็นการตกลงหรือว่าให้มาทำงานได้เลย ก็สามารถเป็นสัญญาจ้างแรงงานได้นะครับ ซึ่งสัญญาจ้างแรงงานถ้าเป็นหนังสือเนี่ยก็จะมี ข้อดีนะครับ ตรงที่ว่ามันมีหลักฐานชัดเจน ถ้าเป็นวิธีอื่นก็จะต้องมีพยานนะครับ ในการ กรณีที่มีปัญหานะครับ สัญญาจะตกเป็นโมฆะก็ต่อเมื่อมีการขัดแย้งต่อกฎหมายนะครับ แล้วก็มีสาระผิดนะครับ จากสิ่งที่จะต้องแสดงเจตนากัน ในสัญญาจ้างแรงงานนะครับ ก็มีข้อมูลละเอียดต่างๆนะครับ เกี่ยวเรื่องของการจ้างและก็คู่สัญญา หน้าที่ของนายจ้างนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวเรื่องของการจ่ายเงินนะครับ บอกเลิกก่อนล่วงหน้าแล้วก็ออกใบสำคัญผ่านงานให้นะครับ การบอกเลิกสัญญาจ้างนะครับ ก็สามารถบอกเลิกได้นะครับ ตามสัญญาหรือ จะมีเหตุตามกฎหมายนะครับ การบอกกล่าวล่วงหน้านะครับ ตัวนี้ก็คือฝั่งของนายจ้างและลูกจ้างต้องมีหน้าที่นะครับ ในการบอกกล่าวล่วงหน้าในการเลิกสัญญานะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีเราไม่อยากทำงานเราก็ลาออกจากงานได้เลยนะครับ ต้องแจ้งล่วงหน้าก่อนนะครับ อย่างน้อย1งวด1งวดก็คือ1เดือน หรือว่าถ้างวดงานเป็น7วันก็ต้องบอกกล่าว7วันก่อนนะครับ ในกรณีที่ไม่ต้องบอกกล่าวล่วงหน้าก็คือเราทำผิดสัญญานะครับ หรือเจตนาละทิ้งงานนะครับ นายจ้างจะบอก เลิกสัญญาจ้างเนี่ยไม่ถูกต้องนะครับ ก็จะต้องมีค่าตกใจให้เรานะครับ ก็1งวดงานนะครับ แต่ถ้าลูกจ้างไม่ยอมบอกเลิกสัญญาจ้างอยู่ดีหายตัวไปเลยนี่ก็อาจจะโดนเรียกร้องค่าเสียหายตามหลังได้นะครับ ใบสำคัญการแสดงการทำงานก็คือใบผ่านงานเนี่ยก็จะมีรายละเอียดว่าเราได้ทำงานที่นี่นะครับ สิทธิและหน้าที่นะครับ เกี่ยวเรื่องของกฎหมายคุ้มครองแรงงานนะครับ กฎหมายคุ้มครองแรงงานนะครับ ก็เป็น 2541 นะครับ แล้วก็มีเพิ่มปรับปรุงในปี 2562 นะครับ สิทธิและหน้าที่ต่างๆนะครับ ก็คือตัวนี้จะเป็นกฎหมายที่ห้ามนะครับขัดต่อตัวกฎหมายที่กำหนดไว้นะครับ ตัวนี้คือบังคับใช้ทั้งหมดยกเว้นราชการนะครับหรือรัฐวิสาหกิจนะครับ นายจ้างนะครับก็คือใครก็แล้วแต่ที่ ตกลงจ่ายค่าจ้างเรานะครับ ลูกจ้างคือเป็นลักษณะไหนก็แล้วแต่นะครับ ถือว่าเป็นลูกจ้างหมดนะครับ เงินประกันการทำงานนะครับ จะเรียกรับกับเราได้ก็ต่อเมื่อในกรณีที่เราเกี่ยวข้องกับเงินและทรัพย์สินนะครับ โดยเรียกไม่เกิน 60 เท่าของค่าจ้างรายวันนะครับ เฉลี่ยก็คือไม่เกิน 2 เดือน การทำงานนะครับชายหญิงต้องมีความเท่าเทียมกันในการจ้างงานนะครับ สิ่งที่ต้องห้ามก็คือห้ามนะครับนายจ้างล่วงเกินทางเพศกับพนักงานนะครับ นายจ้างก็คือ จะเป็นใครก็แล้วแต่นะครับ โดยที่ จ้างเรานะครับ โดยที่เราจะต้องมีอายุ 18 ปีขึ้นไปก่อนนะครับ การทำงานล่วงเวลานะครับทำกันได้นะครับ แต่ต้องเป็นความยินยอมของลูกจ้างนะครับ แต่มีงานบางอย่างนะครับที่ ไม่ต้องได้รับการยินยอมก็ต้องทำงานล่วงเวลานะครับ การทำงานล่วงเวลาเนี่ยก็ไม่เกิน 36 ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะครับ งานอันตรายนะครับ ตัวนี้ไม่ให้ทำงานล่วงเวลานะครับ การทำงานในวันหยุดนะครับ ก็จะมีการ ให้นะครับ ค่าจ้างที่เพิ่มขึ้นนะครับ แต่ตัวนี้ต้องได้รับความยินยอมจากเราก่อนนะครับ แต่สิ่งสำคัญนะครับ ถ้าเกิดเราทำงานในโรงพยาบาลนะครับ กิจการโรงแรมหรือ ทางด้านพวกร้านอาหารอะไรพวกนี้ก็จะถูกยกเว้นว่าไม่ต้องได้รับความยินยอมก็ต้องทำงานล่วงเวลานะครับ เวลาพักนะครับก็ไม่น้อยกว่า 1 ชั่วโมงนะครับ วันหยุดประจำสัปดาห์นะครับ ก็คือทำงานติดต่อกัน 6 วันจะต้องได้รับวันหยุด 1 วันครับ สะสมวันหยุดได้นะครับ ประกาศนะครับ เกี่ยวเรื่องของวันหยุดตามประเพณีก็คือไม่น้อยกว่า 13 วันต่อปีนะครับ วันหยุดตามประเพณีเนี่ยก็จะมีวันบังคับก็คือวันแรงงานนะครับ งานที่ลูกจ้างนะครับ ไม่อาจหยุดงานได้นะครับ ตามวันหยุดตามประเพณีก็จะเกี่ยวข้องกับสถานพยาบาลโรงแรมร้านอาหารต่างๆนะครับ รับเป็นเงินหรือวันหยุดอื่นแทนได้เหมือนกันนะครับวันหยุดพักผ่อนประจำปีนะครับ ก็ 6 วัน ทำงานนะครับทำงาน 1 ปีครบ 1 ปีถึงจะมีสิทธิ์ที่จะหยุดพักผ่อนประจำปีได้ 6 วันนะครับ ถ้านายจ้างไม่ให้หยุดนะครับ ก็ต้องจ่ายค่าทำงานในวันหยุดนะครับ กรณีเลิกจ้างนะครับ ถ้าจ้างวันสำหรับวันหยุดพักผ่อนประจำปีก็จะนำมาคิดในกรณีที่นายจ้างเลิกจ้างนะครับ ว่าโอเคทำงานมาแล้ว 1 ปีครึ่งนะครับ เรามีวันหยุดประจำปี 6 วันนะครับ แต่เราเพิ่งทำมา6 เดือนนะครับ ก็จะได้สิทธิ์ทั้งหมด 3 วัน เพราะฉะนั้นถ้า 3 วันนี้อยู่ดีนายจ้างปิดกิจการ เราก็จะได้เงินนะครับ 3 วันที่ควรจะได้หยุดพักผ่อนประจำปีนะครับ วันลานะครับก็มีหลายรูปแบบนะครับ ก็อย่างเช่นลาป่วยนะครับ ก็คือ 3 วันทำงานติดต่อกัน ทาง หน่วยงานที่จ้างเราสามารถที่จะเรียกขอใบรับรองแพทย์ได้นะครับ แล้วก็ทั้งปีเนี่ยหยุดได้ไม่เกิน 30 วันนะครับ แต่ตัวนี้คือเท่าที่ป่วยจริงนะครับ แต่ถ้าเราไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าเราป่วยจริงเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เงินในวันลาป่วยนะครับ การทำหมันนะครับก็ได้ตามที่แพทย์กำหนดนะครับ ลาเพื่อกิจธุระนะครับ ก็กฎหมายตัวใหม่ 2562 เนี่ยก็จะมีบอกว่าเราสามารถลากิจได้ 3 วันนะครับ ที่จะได้ค่าจ้างนะครับแล้วราชการทหารตัวนี้ก็ 60 วันนะครับ เพื่อฝึกอบรมก็ตามที่ประกาศกำหนดนะครับ ก็คือถ้าต้องไปฝึกอบรมนะครับนายจ้างส่งไปก็ลาได้โดยได้รับค่าจ้างนะครับ ลาเพื่อคลอดบุตรนะครับ ก่อนหน้านี้คือ 90 วัน ตอนนี้ก็เป็น 98 วันแล้วนะครับ โดย พรบคุ้มครองแรงงานเนี่ยให้จ่าย45วันส่วนอีก45วันเนี่ยก็รับจากประกันสังคมนะครับการใช้แรงงานหญิงนะครับก็จะเป็นห้ามใช้แรงงานในที่อับอากาศนะครับที่สูงหรือที่อันตรายนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดหญิงมีครรภ์นะครับก็ห้ามแบกหามห้าม ทำงานอะไรที่เสี่ยงนะครับต่อ บุตรในท้องนะครับตัวนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเงื่อนไขเนี่ยคืออะไรบ้างนะครับแล้วก็เกี่ยวเรื่องของหญิงมีครรภ์เนี่ยก็สามารถทำงานล่วงเวลาได้นะครับแต่ตัวนี้ จะต้องมีการยินยอมนะครับในการทำงานนะครับ ต่อไปนะครับหญิงมีครรภ์มีสิทธิ์นะครับเปลี่ยนงานชั่วคราวนะครับก่อนหรือหลังคลอดได้นะครับ โดยมีใบรับรองแพทย์แล้วก็ห้ามนายจ้างเลิกจ้างนะครับผู้หญิงที่มีครรภ์นะครับ ค่าล่วงเวลานะครับโดยปกติก็จะ 1.5 เท่านะครับคูณกับค่าจ้างนะครับต่อชั่วโมงนะครับ ค่าจ้างทำงานในวันหยุดนะครับก็ได้1เท่านะครับจากที่เราทำงานนะครับ ถ้าเป็นเกี่ยวเรื่องของพนักงานรายวันก็จะได้2เท่านะครับ ค่าล่วงเวลาทำงานในวันหยุดนะครับก็คือ3เท่านะครับของอัตราค่าจ้างนะครับ ลูกจ้างนะครับมีอำนาจทำงานแทนนายจ้างในกรณีการจ้างให้บำเหน็จบำนาญเลิกจ้างนะครับไม่มีสิทธิ์ได้รับค่าล่วงเวลานะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเป็นหัวหน้างานนะครับ ที่มีอำนาจในการ จะ เลิกจ้างนะครับลดค่าจ้างก็คือพูดง่ายคือหัวหน้างานเนี่ยก็จะไม่มีสิทธิ์นะครับได้รับค่าล่วงเวลาค่าล่วงเวลาในวันหยุดและค่าทำงานในวันหยุด ลูกจ้างที่ทำงานขายเร่นะครับตัวนี้ก็จะไม่ได้สิทธิ์ค่าล่วงเวลานะครับ ที่ได้รับค่านายหน้านะครับ ความจำเป็นนะครับในกรณีที่ต้องหยุดนะครับเหตุสุดวิสัยก็ต้องจ่ายค่าจ้างให้เราอย่างน้อยครึ่งหนึ่งนะครับ ผิดนัดนะครับถ้าเกิดไม่ยอมจ่ายเงินค่าจ้างก็จะมีดอกเบี้ยนะครับนายจ้างต้องเสียดอกเบี้ยให้เรา 15% ต่อปีนะครับตั้งแต่วันผิดนัดก็ตกเฉลี่ยประมาณ 1% ต่อเดือนนะครับถ้าจงใจนะครับก็จะมีเงินเพิ่มทุก7วันนะครับ ห้ามนายจ้างนะครับหักเงินนะครับยกเว้น เงินภาษีนะครับและเงินประกันสังคมถ้าจะหักตัวอื่นนะครับจะต้องมีหนังสือยินยอมจากลูกจ้างก่อนนะครับ ยินยอมก็ทำเป็นแล้วเป็นหนังสือแล้วก็ลงลายมือชื่อนะครับตกลงเป็นการเฉพาะในการยินยอมให้หักนะครับเอกสารการจ้างนะครับก็จะมีเกี่ยวเรื่องข้อบังคับทะเบียนลูกจ้างและเอกสารการจ่ายค่าตอบแทนต่างๆจะพักงานได้ก็ต่อเมื่อนะครับคือถ้าเกิดเราถูกสอบสวนนะครับทำผิดร้ายแรงมานะครับเขาก็จะต้องพักงานเรานะครับแต่พักงานเนี่ยจะต้องจ่ายค่าจ้างไม่น้อยกว่า 50% นะครับค่าชดเชยนะครับกรณีที่เราทำงานมานานนะครับก็จะได้ค่าชดเชยตามกฎหมายนะครับก็ตั้งแต่30วันจนถึง400วันนะครับก็ขึ้นอยู่อายุงานที่เราทำนะครับ ค่าชดเชยตัวนี้ก็คือจ่ายเมื่อนะครับ เลิกจ้างเท่านั้นนะครับเลิกจ้างก็คือนายจ้างอยู่ดีบอกเลิกจ้างเรานะครับปิดกิจการหรือเราเกษียณอายุนะครับอันนี้ถือว่าเป็นการเลิกจ้างนะครับแต่ถ้าเกิดลาออกเองเนี่ยจะไม่ได้เงินตรงนี้ พฤติกรรมในการเลิกจ้างนะครับก็คือ ลูกจ้างไม่ทำงานนะครับผิด ระเบียบต่างๆนะครับไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยนะครับหรือว่าสัญญาจ้างที่ชัดเจนก็ไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยกรณีที่ไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยเนี่ยก็ทุจริตต่อหน้าที่ประมาทเลินเล่อและทิ้งงานนะครับสิ่งสำคัญคือถ้า ทิ้งงานเกิน3วันนะครับติดต่อกันโดยไม่มีเหตุอันควรเนี่ยตัวนี้ก็สามารถเลิกจ้างนะครับลูกจ้างได้เลยนะครับแล้วก็ในกรณีที่ลูกจ้างมีโทษจำคุกนะครับอันนี้ก็เลิกจ้างได้นะครับ ทุจริตต่อหน้าที่นะครับอาศัยผลประโยชน์นะครับทำให้นายจ้างเสียหายกระทำผิดต่อทางอาญาต่อนายจ้างนะครับเป็นผู้สนับสนุนอะไรก็แล้วแต่นะครับจงใจให้นายจ้างเสียหายนะครับ ประมาทเลินเล่อนะครับอย่างร้ายแรงนะครับส่งผลกระทบค่อนข้างมากนะครับผิดคำสั่งได้หนังสือเตือนแล้วนะครับตัวนี้ถ้าได้หนังสือเตือนเนี่ยพอกระทำผิดซ้ำอีกเนี่ยก็จะ ถือว่า อยู่ในขอบข่ายที่สามารถเลิกจ้างได้นะครับแต่ตัวนี้ก็คือผลของหนังสือเตือนเนี่ยก็มีระยะเวลา1ปีนะครับ การฝ่าฝืนร้ายแรงนะครับเลิกจ้างได้ทันทีนะครับ รายการที่ควรมีหนังสือเตือนนะครับก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะครับก็มีการให้เซ็นชื่อต่างๆนะครับถ้าละทิ้งการปฏิบัติงาน3วันโดยไม่เห็นควรนะครับก็ เท่ากับว่าเลิกจ้างได้เลยนะครับโทษจำคุกนะครับมีคำพิพากษาเกิดขึ้นก็ตัวนี้ก็เลิกจ้างได้นะครับ เหตุอื่นๆนะครับก็ ถ้าไม่ใช่ตามที่บอกไปก่อนหน้านี้ก็ต้องจ่ายค่าจ้างนะครับก็คือเป็นค่าชดเชยการเลิกจ้าง ต่อไปนะครับเป็นกฎหมายแรงงานสัมพันธ์นะครับกฎหมายแรงงานสัมพันธ์เนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวเรื่องของการ คุยกันนะครับระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างนะครับว่า เรามีข้อขัดแย้งหรือข้อพิพาทเกี่ยวเรื่องของการจ้างแรงงานเนี่ยอย่างไรบ้างนะครับโดยพรบแรงงานสัมพันธ์นี้ก็จะเป็นเกี่ยวเรื่องของการยึดหลักเจรจาต่อรองนะครับ โทษนะครับตัวบทบัญญัตินี้มีโทษทางอาญานะครับ เป็นกฎหมายนะครับที่มีโทษทางอาญานะครับเกี่ยวกับความสงบเรียบร้อยของประชาชนนะครับเพราะนั้นไม่อาจจะขัดต่อกฎหมายตัวนี้ได้นะครับก็คือเป็นการเรียกร้องอย่างเช่นนะเคยเห็นข่าวนะครับว่ามีพนักงานปิดนะครับบริษัทนะครับไม่ให้ทำงานนะครับไม่ให้พนักงานอื่นทำงานหรือได้การหยุดงานเนี่ยตัวนี้ก็เป็นสิทธิ์อันชอบธรรมตามกฎหมายแต่ตัวนี้จะใช้ได้เฉพาะ โรงงานนะครับแต่ถ้าเป็นโรงพยาบาลหรือสถานที่อะไรก็แล้วแต่ที่จำเป็นต่อการ ทำงานตัวนี้ก็ไม่สามารถที่จะปิดงานได้ก่อนที่จะปิดงานเนี่ยจะต้องมีการเจรจากันให้เรียบร้อยก่อนนะครับไม่สามารถที่จะอยู่ดีรวมกันปิดงานหรือเรียกร้องได้เลยนะครับจะต้องส่งหนังสือต้องเจรจากับนายจ้างก่อนนะครับ ร่วมกันเจรจาต่อรองต่างๆนะครับแต่ถ้ามีสหภาพแรงงานอะไรพวกนี้ก็จะง่ายขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นเกี่ยวเรื่องของว่าถ้าเกิดเรามองในมุมมองของมนุษย์นะครับก็เราต้องการนะครับ พัฒนาความต้องการของตัวเองดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดนายจ้างก็เหมือนกันนะครับเขาต้องการกำไรนะครับต้องการธุรกิจที่ยั่งยืนนะครับลูกจ้างก็ต้องการค่าตอบแทนที่มากและความมั่นคงในการทำงานเพราะฉะนั้นต่างคนต่างมีความต้องการแตกต่างกันนะครับ ต่อไปนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเจรจาต่อรองนายจ้างก็มีสิทธิ์เลิกกิจการนะครับเลิกจ้างปิดงานได้นะครับ แล้วก็ ส่วนลูกจ้างเนี่ยก็จะมีการนัดหยุดงานนะครับ แล้วก็จะมี สิ่งต่างๆนะครับที่มีอำนาจในการเจรจาต่อรองอยู่นะครับ ต่อไปนะครับเกี่ยวเรื่องของ ถ้าเกิดเกี่ยวเรื่องของการเจรจาต่อรองเนี่ยก็ขึ้นอยู่ว่าเรา จะเจรจาอย่างไรบ้างนะครับ สภาพการจ้างนะครับก็จะเป็นเกี่ยวเรื่องของการกำหนดเงื่อนไขต่างๆนะครับเกี่ยวกับการจ้างนะครับว่าเราจะจ้างยังไงเข้างานกี่โมงเลิกงานกี่โมงนะครับมีวันหยุดวันไหนนะครับค่าจ้างได้เท่าไหร่มีสวัสดิการอะไรบ้างนะครับถ้าไม่เป็นไปตามสภาพการจ้างเนี่ยก็สามารถที่จะเจรจาต่อรองกันได้ทั้งหมดนะครับ ข้อตกลงเกี่ยวเรื่องของสภาพการจ้างเนี่ยก็ขึ้นอยู่ว่าแต่ละที่กำหนดยังไงบ้างนะครับ ข้อเรียกร้องนะครับก็ขึ้นอยู่ว่าถ้าเกิดเราต้องการข้อเรียกร้องโบนัสเพิ่มเงินเดือนเพิ่มเนี่ยเราก็ต้องทำเป็นหนังสือนะครับไปให้อีกฝ่ายหนึ่งนะครับทำการข้อตกลงนะครับถ้าไม่ได้ยังไงก็เจรจาต่อรองแล้วก็ยื่นไปที่กระทรวงแรงงานต่างๆนะครับเพื่อที่จะบอกว่าโอเคเราถึงขั้นที่จะต้องมีการ กำหนดนะครับหรือการประท้วงเรียกร้องนะครับก็ต้องมีการไกล่เกลี่ยกันทั้งหมดก่อนนะครับการแก้ไขเพิ่มเติมเกี่ยวกับสภาพการจ้างต่างๆเนี้ยก็จะต้องได้รับการยินยอมจากลูกจ้างเสมอนะครับ ทำกันทันทีได้นะครับถ้าเป็นประโยชน์แต่ถ้าไม่เป็นประโยชน์เนี่ยจะต้องได้รับการยินยอมก่อนนะครับต่อไปนะครับเป็นเกี่ยวเรื่องของพรบประกันสังคมนะครับก็จะเป็นสิทธิ์ที่ลูกจ้างได้รับจากภาครัฐนะครับว่าเกี่ยวเรื่องของการเจ็บป่วยทุพพลภาพตายนะครับสงเคราะห์บุตรนะครับคลอดบุตรชราภาพแล้วก็ว่างงานนะครับซึ่งการจ่ายของลูกจ้างเนี่ยก็จ่ายอยู่ที่ 5% นะครับแล้วก็จะมีเงินสมทบจาก นายจ้างแล้วก็ภาครัฐนะครับ แล้วก็เงินสมทบต่างๆเนี่ยก็จะถูกกระจายเงินออกไปนะครับ การใช้ข้อบังคับนะครับก็คือจะลูกจ้างนะครับนายจ้างที่มีลูกจ้างตั้งแต่1คนนะครับจะต้องมีการสังคมนะครับให้กับลูกจ้างนะครับ และลูกจ้างจะ คำว่าลูกจ้างเนี่ยก็คือผู้ที่ทำงานให้นายจ้างนะครับไม่ว่าเรียกชื่ออะไรก็แล้วแต่นะครับยกเว้นลูกจ้างที่ทำงานเกี่ยวกับงานบ้านนะครับเพราะฉะนั้นแม่บ้านเนี่ยจะไม่เกี่ยวนะครับ ต่อไปนะครับผู้ประกันตนนะครับเข้าได้ตั้งแต่15ปีนะครับไม่เกิน60ปีนะครับ แต่ถ้าเกิดอายุ60ปีแล้วยังเป็นลูกจ้างอยู่ก็ยังเป็นประกันตนต่อได้นะครับค่าจ้างก็จะเป็นเกี่ยวเรื่องของเงินทุกประเภทค่าตอบแทนในการทำงานวันทำงานปกตินะครับรวมถึงวันที่จ่ายให้ในวันหยุดวันลาต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นฐานของ 5% ก็จะขึ้นอยู่ว่าเราได้เงินจากแหล่งไหนบ้างนะครับการรักษาพยาบาลนะครับไม่จำกัดจำนวนครั้งไม่จำกัดจำนวนเงินรักษานะครับสิทธิ์ต่างๆที่ได้รับนะครับ ก็จะสามารถนะครับเข้าใช้สิทธิ์ในโรงพยาบาลภาครัฐโรงงานเอกชนแต่ในพื้นฐานนะครับคือการเข้า โรงพยาบาลภาครัฐเนี่ยจะเท่าที่จ่ายจริงได้หมดนะครับแต่ถ้าโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยก็ต้องดูว่าเราจะเบิกได้แค่ไหนนะครับเพราะฉะนั้นน่ะเราก็ไม่สามารถที่จะใช้สิทธิ์ของประกันสังคมกับโรงพยาบาลเอกชนได้เต็มที่นะครับ ถ้าโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยก็มีเงื่อนไขอยู่ว่าเราจะได้สิทธิ์อะไรบ้างนะครับซึ่งอาจจะต้องมีการจ่ายเงินเพิ่มนะครับจากสิทธิ์ที่เราควรจะได้อยู่นะครับ การเจ็บป่วยต่างๆนะครับที่จะต้องผ่าตัดอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับแต่ถ้าเป็นกรณีอุบัติเหตุนะครับภาครัฐก็เบิกได้เต็มที่นะครับ แต่ก็จำกัดเรื่องค่าห้องค่าอาหารนะครับแต่ถ้าเป็นเอกชนก็เบิกได้เหมือนกรณีฉุกเฉินนะครับไม่เกิน72ชั่วโมงแรกนะครับไม่จำกัดจำนวนครั้งเหมือนกันครับ ก็ตัวนี้ก็สำคัญตรงที่ว่าถ้าเมื่อไหร่เกิดอุบัติเหตุนะครับก็อย่าลืมเข้าประกันสังคมภายใน72ชั่วโมง72ชั่วโมงก็อยู่ที่ประมาณ3วันนะครับ3วันทำการ และ3วันที่เกิด ก็หลังจากเกิดอุบัติเหตุนะครับแล้วก็การแจ้งนะครับโรงพยาบาลตามบัตรนะครับก็แจ้งโดยวิธีการต่างๆนะครับการประสบ อันตรายและบาดเจ็บนะครับที่สามารถ ที่ไม่มีสิทธิ์รักษานะครับ ก็จะเป็นพวกโรคจิตนะครับใช้สารเสพติดคนไข้เกิน180วัน ฟอกเลือดไตเทียมนะครับยกเว้นว่าฟอกเลือดไตเทียมเฉียบพลันนะครับระยะสุดท้ายนะครับแล้วก็ความสวยงามการค้นคว้าทดลองมีบุตรยากนะครับ อะไรที่เกินกว่าจำเป็นนะครับปลูกถ่ายอวัยวะแปลงเพศผสมเทียมฟักฟื้นนะครับเปลี่ยนถ่ายกระจกตานะครับ แว่นตาทันตกรรมนะครับทันตกรรมก็จำกัดไม่เกิน900 บาทนะครับซึ่งตัวนี้ก็อย่าลืมใช้สิทธิ์นะครับถ้าเมื่อไหร่เรามีประกันสังคมแล้วเนี่ยก็ใช้สิทธิ์เกี่ยวเรื่องของทำฟันนะครับอีกทีหนึ่งแต่จะเว้นตามกฎหมายนะครับก็คือประสบอุบัติเหตุร้ายแรงเจ็บป่วยด้วยภาพนะครับเกิดจากการจงใจหรือยินยอมให้ผู้อื่น ก่อเหตุนะครับทุพพลภาพก็นะครับจะต้องจ่ายเงินมาแล้วอย่างน้อย3เดือนนะครับถึงจะได้รับ เงินทุพพลภาพก็คือเงื่อนไขภายใน15เดือนจ่ายเงิน มาแล้ว3เดือนเพราะนั้นก็หมายความว่าต้องทำงานอย่างน้อยปีกับ3เดือนนะครับ ทุพพลภาพก็คือแขนขาขาดนะครับ ต่างๆนะครับ สูญเสียตานะครับ ต่อไปก็พวกเกี่ยวเรื่องของแขนหลังมือแขนข้างหนึ่งนะครับ กับการถ่าย ปัสสาวะอุจจาระนะครับ ทางสมองต่างๆนะครับ แล้วก็เกี่ยวเรื่องของการสูญพวกนี้ก็จะได้ประมาณ50%นะครับ ก็คือประเมินและเราสูญเสียอย่างน้อยครึ่งหนึ่งนะครับของร่างกายนะครับก็ตาสองข้างก็หายไปข้างหนึ่งนะครับ กรณีตายนะครับก็ได้ค่าทำศพนะครับ 30,000 บาทนะครับ คลอดบุตรนะครับก็ ต้องจ่ายอย่างน้อย15เดือนนะครับจ่ายต้องเข้าประกันสังคมอย่างน้อย15เดือนจ่ายมาแล้ว7เดือนนะครับ แล้วก็ถ้าหากสิ้นสภาพผู้ประกันตนใช้สิทธิ์ได้6เดือนไม่เกิน2ครั้งนะครับ คลอดบุตรนะครับก็เบิกคืนได้นะครับ 50% ของค่าจ้างเฉลี่ยต่อวันนะครับ สงเคราะห์บุตรนะครับ ก็จะได้350 บาทต่อเดือนนะครับ ก็แต่ต้องอยู่ในประกันสังคมอย่างน้อย3ปีแล้วนะครับจ่ายมาแล้วอย่างน้อย1ปีนะครับ ชราภาพนะครับ จ่ายเงินมาแล้วอย่างน้อย1ปีนะครับ แต่ไม่เกินจ่ายเงินมาตั้งแต่12เดือนก็1ปีแต่ไม่เกิน180เดือนนะครับบำเหน็จตัวนี้ก็จะได้รับรายเดือนนะครับ 15% ของค่าจ้างเฉลี่ย60เดือนสุดท้ายนะครับเพราะฉะนั้นน่ะ ก็จะเป็นเกี่ยวเรื่องของ เงินช่วงสุดท้ายนะครับก็จะได้บำนาญนะครับ แต่ถ้าบำเหน็จนะครับ ไปแล้วเกิน60เดือนรับบำเหน็จ10เท่าของเงินบำนาญนะครับในกรณีที่ผู้ประกันตนตายนะครับ ชราภาพต่างๆนะครับบุตรชอบด้วยกฎหมายนะครับก็จะมี ได้รับนะครับ แต่ละส่วนแตกต่างกันนะครับ กรณีที่เสียชีวิตนะครับต่อไปว่างงานนะครับว่างงานตัวนี้ก็จะเป็นเกี่ยวเรื่องของการเลิกจ้างกันหรือว่าถูกไล่ออกจากงานนะครับแต่ตัวนี้ต้องจ่ายมาแล้วอย่างน้อย6ก็คืออยู่ในประกันสังคม15เดือนนะครับจ่ายมาแล้ว6เดือนนะครับ แล้วการว่างงานตัวนี้ก็จะเป็นเกี่ยวเรื่องของ การเลิกจ้างนะครับที่ไม่ได้เกิดจากการกระทำทุจริตนะครับกระทำผิดอาญาหรือจงใจนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นอยู่ว่าการเลิกจ้างตัวนี้เราได้เลิกจ้างลักษณะไหนนะครับ ก็ พยายามอย่าเลิกจ้างจากกรณีที่ว่าขาดงานหรือทำผิดร้ายแรงอะไรพวกนี้นะครับ ก็ทำเรื่องที่จะออกจากงานตามปกตินะครับ การว่างงานนะครับตัวนี้ก็จะได้ 50% นะครับของค่าจ้างไม่เกิน6เดือนนะครับก็180วัน นะครับแต่ถ้าเกิดลาออกก็ได้ร้อยละ30นะครับไม่เกิน90วันนะครับ3เดือนการจ่ายการ ว่างงานตัวนี้ก็เป็นไปตามระเบียบที่กำหนดไว้นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็เกี่ยวเรื่องของสิ้นสุดการเป็นลูกจ้างนะครับ ก็ได้รับความ คุ้มครองต่ออีก6เดือนนะครับเงินสมทบนะครับ 5% ตัวนี้ผู้ประกันตนนะครับ2เท่าก็ 8% ตอนนี้คือเกี่ยวเรื่องของการคำนวณฐานตัวค่าใช้จ่ายนะครับ การเลือกโรงพยาบาลนะครับก็เลือกได้นะครับปีละครั้งนะครับก็ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงก็ แจ้งทาง บริษัทก่อนนะครับก็มีเหตุผลต่างๆนะครับว่าทำไมถึงต้องเปลี่ยนนะครับ ต่อไปนะครับกฎหมายเงินทดแทนนะครับกฎหมายเงินทดแทนเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวเรื่องของการประสบ อันตรายเจ็บป่วยหรือสูญหายจากการทำงานนะครับเพราะฉะนั้นประกันสังคมจะเกี่ยวข้องกับการ เขาเรียกว่าความเจ็บป่วยหรือ ทุพพลภาพนะครับอยู่นอกเวลาทำงานนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่อยู่ในเวลาทำงานเนี่ยก็คือจะเป็นเงินกองทุนเงินทดแทนนะครับจะใช้คนละตัวกันนะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดทำเครื่องจักรอยู่แล้วเกิดแขนติดเครื่องจักรอันนี้ก็อยู่ในกองทุนเงินทดแทนนะครับประสบอันตรายนะครับกระทบแก่จิตใจหรือเกิดความตายเนื่องจากการทำงานนะครับ ตามนายจ้างนะครับเจ็บป่วยต่างๆนะครับถึงอันตรายนะครับสูญหายระหว่างการปฏิบัติงานนะครับทางระบบทางน้ำทางอากาศนะครับ ตัวนี้ก็จะได้สิทธิ์จากกองทุนเงินทดแทนนะครับ จะเป็นค่าทดแทนค่ารักษาพยาบาลค่าฟื้นฟูค่าทำศพนะครับ โดยที่นายจ้างนะครับ ต้องรักษาพยาบาลทันทีนะครับใส่ค่าจ้างตามจริงนะครับโดยไม่ชักช้านะครับ รักษาพยาบาลนะครับตามพรบตัวนี้นะครับก็จะไม่เกิน 35,000 นะครับกรณีรุนแรงไม่เกิน 50,000 นะครับ เพิ่มอีกไม่เกิน 50,000 ก็รวมไปแล้ว 85,000 นะครับแล้วก็มีค่าห้องพักค่าอาหารต่างๆค่าฟื้นฟูร่างกายนะครับก็ไม่เกิน 20,000 บาทนะครับผ่าตัดไม่เกิน 20,000 นะครับค่าทำศพนะครับ100 เท่าของอัตราค่าจ้างของ ขั้นต่ำนะครับ รายวันนะครับเพราะฉะนั้นก็จะได้100 เท่าก็ประมาณ3 เดือน ครึ่งนะครับ ให้กับผู้จัดการศพนะครับแล้วก็การจ่ายค่าตอบแทนนะครับจ่ายเป็นรายเดือนนะครับ ค่าตอบแทนก็ 2,000 แต่ไม่เกิน 9,000 บาทต่อเดือน ค่าทดแทนการขาดและอุปการะต่างๆนะครับในกรณีสูญหายนะครับมีกำหนด8 ปีนะครับ 60% ของค่าจ้างรายเดือนนะครับ ทายาทจะเป็นผู้ได้รับสิทธิ์นะครับข้อยกเว้นนะครับนายจ้างไม่ต้องจ่ายค่าทดแทนนะครับก็คือเกิดจาก เสพติด เสพสารเสพติดนะครับเกิดจากจงใจนะครับยินยอมให้ผู้อื่นทำให้เกิดอันตรายนะครับ ห้ามนายจ้างหักเงินทดแทนนะครับจากเรานะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นหน้าที่ของนายจ้างที่จะต้องจ่ายคนเดียวนะครับ เราไม่ได้มีหน้าที่จ่ายแต่เรามีสิทธิ์นะครับที่จะได้ รับ เงินทดแทนตัวนี้นะครับนายจ้างนะครับถ้าเกิดลูกจ้างเกิดอุบัติเหตุในระหว่างการทำงานเนี่ยก็ต้องแจ้งนะครับ ว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับกองทุนเงินทดแทนนะครับก็จะเป็นหลักเกณฑ์ประมาณนี้นะครับว่าเรามีสิทธิ์ที่จะใช้สิทธิ์อะไรต่างๆได้บ้างนะครับแล้วก็เราจะต้อง ใช้ถูกนะครับว่าประกันสังคมก็คือนอกเวลางานนะครับกองทุนเงินทดแทนก็จะเป็นในเวลาการทำงานนะครับ แล้วก็พรบคุ้มครองแรงงานนะครับเป็นกฎหมายที่เราต้องได้รับสิทธิ์นะครับไม่ว่าจะเป็นการหยุดการได้ค่าจ้าง 1.5 เท่านะครับ3 เท่าในวันหยุดนะแล้วก็จะเป็นเกี่ยวเรื่องของการทำงานในวันหยุดเพิ่มอีก1 เท่านะครับแล้วก็จะเป็นเกี่ยวเรื่องของ สิทธิ์ต่างๆที่จะได้ลานะครับพักผ่อนแล้วก็จะได้ สิทธิ์ต่างๆนะครับซึ่ง สัญญาจ้างนั้นจะต้องไม่ขัดต่อสิทธิ์ที่ต้องได้ตามพรบคุ้มครองแรงงานนะครับเพราะฉะนั้น ในภาพรวมของการเรียนรู้กฎหมายแรงงานนี้เราก็จะมองว่าสิ่งอะไรบ้างที่เราควรจะต้องได้นะครับและอะไรคือสิ่งที่เราจะต้องปฏิบัตินะครับอย่างแรกก็คืออย่าขาดงานโดยไม่จำเป็นนะครับหรือว่าถ้าจะต้องขาดงานจริงๆนะครับแล้วนายจ้างไม่ได้อนุมัติให้ขาดงานตัวนี้ก็จะต้องเจรจากันให้ดีนะครับแล้วก็เวลาทำงานเนี่ย เราก็ต้องทำงานเต็มความสามารถนะครับแล้วก็เวลาหยุดงานก็ต้องแจ้งล่วงหน้าแล้วมีใบรับรองแพทย์นะครับในกรณีที่ จะหยุดงานโดยที่ไม่มีเหตุอันสมควรเนี่ยก็จะต้องเจรจาแล้วก็อาจจะไม่ได้รับเงินนะครับในการจ้างงานในช่วงนั้นนะครับ